สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HomeCooking by Orn ค่ะ วันนี้ออนจะพาทำคุ้กกี้รูปหัวใจกันนะคะ ตอนแรกก็อยากให้ทำออกมาหน้าตาสวยงามน่ารับประทานนะคะ แต่ผลสุดท้ายไม่ได้ดังใจคิดนะคะ เพื่อนๆลองมาติดตามชมกันดูนะคะว่าผลสุดท้ายคุ้กกี้รูปหัวใจของออนจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงตอนแรกอยากได้แบบนี้นะคะ อยากได้แบบสีแดงตรงกลางสวยๆเนาะ แต่ไม่ได้นะคะ ติดตามชมเลยค่ะ ค่ะก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนแรกก็นำเนยนะคะ ไปปั่นก่อนนะคะ ตีเนยให้ขึ้นฟูแล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ ร่อนน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็ตีต่อนะคะ ใส่ส่วนผสมทีละอย่างนะคะ แล้วก็ตีด้วยเครื่องปั่น เครื่องตีด้วยมือนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป ตีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามมาด้วย แป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สัดส่วนทั้งหมดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ใส่เกลือ ใส่ผงฟูนะคะ แล้วก็ร่อนค่ะ อ่า วันนี้เราจะใส่ผงโกโก้ด้วยนะคะ เพิ่มความหอมใส่ผงโกโก้ลงไปแล้วก็ร่อนแป้งแล้วก็ตีต่อเลยค่ะ สุดท้ายก็จะใส่กลิ่นวานิลาแล้วก็สีผสมอาหารนะคะ พอได้แป้งในส่วนที่เราจะทำคุ้กกี้รูปหัวใจตรงกลางนะคะ เราก็ห่อแรปไว้ก่อนค่ะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อที่เราจะทำในขั้นตอนต่อไปค่ะนำแป้งไปแช่ตู้เย็นแล้วเราก็มาทำในส่วนแป้งคุ้กกี้ของส่วนที่สองนะคะ ก็สัดส่วนก็เท่าเดิมนะคะอันนี้เป็นแป้งคุ้กกี้ในส่วนสีขาวด้านนอกนะคะ แต่ว่าออนใส่ผงโกโก้ลงไปด้วยก็เลยจะเป็นออกสีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ถ้าใครจะอยากได้คุ้กกี้สีขาวๆก็ไม่ใส่ผงโกโก้นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาคลึงนะคะ ให้ให้มีความหนาเท่าๆกันนะคะ ไม่หนามากไม่บางมากนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำส่วนที่เราจะตัดเป็นรูปหัวใจแล้ววางใส่คุ้กกี้ตรงกลางนะคะ แล้วก็นำมารีดแล้วก็ใช้ที่กดรูปหัวใจนะคะ กดลงไปแบบนี้นะคะ พอกดเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่นี่ออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ ก็เนยจะละลายเนาะ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นให้รูปหัวใจของเราแข็งขึ้นมานิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาทำในขั้นตอนต่อไปค่ะ พอแช่พอแข็งๆหน่อยนึงเราก็เอามาจัดเรียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ห่อด้วยแป้งคุ้กกี้ด้านนอกนะคะ แล้วก็ม้วน ม้วนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเราจะตัดเป็นชิ้นค่ะ ดูสิคะ หัวใจไม่เป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือหัวใจบูดเบี้ยวไปหมดแล้วค่ะ ก็ออนก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนะคะ ก็คือ เอาที่ตัดคุ้กกี้นะคะ มาตัดเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปอบทำในรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะ เพราะว่าแบบที่เราม้วนไว้มันไม่เป็นแบบที่เราต้องการนะคะ ก็คือรูปหัวใจไม่เป็นรูปหัวใจนะคะ ดูสิ แล้วก็นำไปอบค่ะที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ รสชาติกลมกล่อมกรอบ ทานกับกาแฟเข้ากันดีๆค่ะ ค่ะก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพยายามทำคุ้กกี้รูปหัวใจนะคะ เนื่องในเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ <laughs>